พระพุทธองค์กล่าวว่าเทวดาฝ่ายมารมีหน้าที่ทดสอบตบะของมนุษย์ที่ ปฏิบัติธรรม เขาจะโดนทดสอบ คือมาทางตัวบุคคลไม่ได้แล้วไงลูก มาทางจิตแทน เวลาที่อกุศลเกิด ถ้าเรา กำหนดดับไม่ได้ แม่ใช้วิธีสวดมนต์ <laughs> สวดมนต์เพื่อไม่ให้ใจเราอะ รับ รับพลัง ที่ยุแย่เรา บางครั้งก็ยุให้เรา พอเธอแค่เนี้ยเยอะแล้ว ให้คนอื่นก็ทำบ้าง มันจะให้เราขี้เกียจอะบางทีเมื่อมันก็มาแบบในรูปของนิวรณ์ แต่ส่วนใหญ่แล้ว นิวรณ์แม่ใช้วิธีการ เออ เดี๋ยวเราก็ตายแล้ว วันนี้พอมีอะไรหยิบจับทำ ก็หาอะไรทำ คือเพื่อให้เราได้มีกายเนี่ยให้มันได้ทำประโยชน์ไง เพื่อไม่ให้ติดสุขติดสงบ เพราะแม่กลัว การติดสุขติดสงบ เวลาที่มีใคร มีเรื่องอะไรมาแล้วมันจะไม่อยากคิด คิด เพราะไม่อยากคิดไม่อยากฟัง มันก็บางที เสียเวลาปัญหามันเกิดมาแล้วเราก็ต้องมานั่งแก้ที่หลังใช่ไหม ดังนั้นเลยพยายามที่จะไม่ให้ตัวเองติดสุขติดเพลิน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย แม่ก็ศึกษาข้อมูลว่าขนาด พรหมยี่สิบชั้นก็ยังมีพญามารอยู่ทุกชั้น โอ้โห มันไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยนะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ปรามาสหรือประมาทกับใครไม่ได้เลย เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพลาดตอนไหน แต่สิ่งหนึ่งที่รอดมาถึงวันนี้ได้ แม่ถือว่าเป็นเพราะแม่ใช้หลัก ความอ่อนน้อมถ่อมตน คือบางทีก็แกล้งโง่เอาไว้ก่อน คือเขาจะพูดอะไรกับบางทีเราอะรู้ทุกอย่างอะที่เขาพูดเนี่ย แต่เราก็รู้ว่าถ้าพูดไปมันจะปะทะกัน ก็เลือกที่จะไม่พูดดีกว่า เพราะบางทีเขาก็หวังดีอยากบอกอยากอยากบอก <laughs> อยากสอน อยากให้ แต่ไม่ได้ถามเลยว่า เราอะ อยากได้ไหม เคยเจอไหมลูก มีพวกหวังดี อยากเยียดให้เรา กินสิ อร่อยนะ ไม่กินก็นั่งเฝ้าอยู่นั้นแหละ คือหลายๆอย่างที่แม่โดนข่มขืนจิตใจ ที่ต้องรับ โดยที่ไม่ได้อยากรับ แต่แม่ก็ไม่ได้โทษเขานะ เพราะแม่ก็ขำอ่ะ เออ คดีนี้ยังมีอีกเนาะ คดีนี้ยังไม่หมดเนาะ เพราะเรายังต้องเจออยู่ อืม ขอขมาไป ก็คือคดีไหนมันมาเราก็ขอขมาคดีนั้นแหละ เขาเรียกว่า ตัดกรรม ก็คือการตัดใจ อย่าโทษใคร ให้ยอมรับผลของมัน มันก็จบแล้ว แต่ถ้าเราไปเอะอะ มันก็คือไปเกี่ยวกรรมไว้ มันก็จะต้องไป เวียนกัน มันก็จะบรรจบ ไม่เลิกลา